สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
ค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้เราจะมาดูรีวิวค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อเชิ้ตชายรวมนะคะแขนสั้นยาวค่ะ เป็นงาน Japan Lot ID นะคะ น้ำหนัก 45 กิโลค่ะจำนวนอยู่ที่ 180-200 ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณต่อตัว 40 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ พบกันช่วงบ่ายนะคะ เป็นรายการแรกเนาะของช่วงบ่ายวันนี้นะคะเป็น
ใช่ค่ะ
เชิ้ตนะคะ เชิ้ตคะแขนสั้นแขนยาวมาเลยนะคะ ถามหาแบบว่าแขนสั้นก็มี ถามหาแขนยาวก็มีนะคะ ต้นทุนสุดคุ้มมากค่ะ
ใช่ค่ะ 40 บาทค่ะลูกค้าจ๋า 40 บาทนะลูกค้าจ๋าคล้ายๆจะเป็นว่าจะเป็นผ้าคอตตอนทั้งหมดนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าดูจากตาน่าจะเป็นผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยสำหรับเชิ้ตหมวดนี้ค่ะเว้ยนี้อันนี้แบรนด์อะไรไม่รู้แต่ว่าป้ายสวยๆลูกค้าจ๋า
ค่ะ อันนี้น่าจะอ่านว่า
แนะนำเลยหมวดนี้นะคะคุ้มมาก
S Water นะคะ โอ้โห ลวดลายของเขานะคะ ถามหาลายขวางก็มีเนาะ สีพงสีพื้นก็มีมานะคะ เป็นแบบว่าสไตล์แบบนี้
L ค่ะ
สามารถแบบว่าลูกค้าสามารถรีดเนาะ รีดแล้วก็ของเขานะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นผ้าใหม่เลยนะคะ ผ้าใหม่สวยเลย เห็นทรงที่ชัดเจนขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะหมวดนี้ต้องรีดนะคะต้องรีดนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากนะคะ45
ค่ะ
กิโลราคา 8,000 บาทเท่านั้นแขนสั้นก็มีมาแขนยาวก็มีมา
มีค่ะ มีค่ะ
สีพื้นก็มีมา
มีค่ะ
ลวดลายก็มีมาค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ก็มีติดมาค่ะลูกค้าจ๋าตัวเมื่อกี้ H&M นะที่นำให้ดูนะคะ H&M ก็มีมานะคะ
ใช่ค่ะ แบรนด์ของเขาก็มีค้ามาเลยเนาะ มีทั้งแบรนด์ที่เรารู้จักบ้าง แบรนด์ ทางบ้านเขาบ้างนะคะ แต่แนะนำมากนะคะ หมวดนี้เป็นสินค้าคัดเกรด A เนาะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เปื้อนดำบ้างนะคะ 5-15% นะคะ ตามเกณฑ์ของบริษัทบัคค่ะ
ใช่ค่ะขาดเปิ้ลดำมีเจอนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆกันแบบนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าใครที่อยากได้ต้นทุนที่ถูกลงไปอีกค่ะซื้อเลยค่ะลูกค้าจ๋า3กระสอบค่ะได้ส่วนลดด้วย
ค่ะ
1,000 บาทได้เป็นสมาชิกของบัคด้วยค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยดูลวดลายสีสันสกอตมีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋าดูวิแขนสั้นแบบนี้สวยจังเลยเท่จังเลยลูกค้าจ๋า
ค่ะ วัยรุ่นใส่ได้ วัยทำงานใส่ได้นะคะ กลุ่มแบบว่าข้าราชการใส่ได้นะคะ หรือแบบว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะกำลังจะมีไปประชุมเนาะ
ได้หมด
สามารถใส่ได้นะคะตัวนี้
ได้หมดใช่ค่ะ
คือแบบว่าใส่แล้วจะดูเท่ดูแบบว่าภูมิฐานขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าไม่มีไม่ได้นะสำหรับเชิ้ตนะคะใครๆก็ใส่ใครๆก็มีนะคะลูกค้าจ๋าใส่กันทั่วไปเลยนะคะสำหรับเชิ้ตนะคะขายง่ายกำไรดีค่ะอุ้ยลูกค้าดูตัวนี้สวยๆ
โอ้ยเท่มากลายเท่มากเลยนะคะ
สวยเลย
ของมิ้นเป็นสไตล์แบบว่าหนุ่มออฟฟิศ
อ่ะ
ของน้ำนี่ใส่แบบใส่เที่ยวได้เลยเนาะใส่ไป
ได้เลย
งานได้นะคะของมิ้นก็เป็นสไตล์หนุ่มออฟฟิศนะคะหรือแบบว่ากลุ่มข้าราชการนะคะคุณครูนะคะสามารถซื้อใส่ได้เลยนะคะใส่ไปสอนนักเรียนนะคะใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรามาพบกันวันนี้นะคะกับช่วงบ่ายๆลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดของเราเป็นประจำนะคะลูกค้าจ๋าน้ำแจ้งนิดนึงฝากค่ะลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าไม่แน่นะเราอาจจะมี
Express ค่ะ ค่ะ
big surprise ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
โอ้โห
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าทำยังไงก็ได้ให้ไปเป็นแฟนตัวยงลูกค้าจ๋าทำยังไงก็ได้ให้เป็นแฟนตัวยงนะคะลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์ได้เลยกดกระหน่ำกดรัวๆค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะมี
ค่ะ ค่ะ
big surprise ก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ยังไม่บอกเดี๋ยวอุบอิบไปก่อน
โอ้ย
อุบอิบไปก่อนนะคะลูกค้าจ๋า
อุบอิบก็มีนะคะ
อุบอิบก็มา
ฝากติดตามนะคะลูกค้าขาถ้าแบบว่ายังไงทำยังไงคะน้ำถึงจะได้เป็นแฟนตัวยงกดไลค์
อ่ะ
กดแชร์นะคะหรือว่าลูกค้าที่แบบดูรีวิวของเราตลอดเนาะไม่ได้กดไลค์ไม่ได้กดแชร์บางทีมันไม่ขึ้นแฟนตัวยงนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าฝากเลยเด้อฝากเด้อลูกค้าจ๋าอันนี้อุบอิบเอามาบอกก่อนนะลูกค้าจ๋าใครที่ดูประจำนะคะลูกค้าจ๋าใครที่ดูประจำใครที่ F ประจำใครที่ซื้อประจำกดไลค์กดแชร์ค่ะทำยังไงก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าให้ขึ้นแฟนตัวยงนะคะลูกค้าจ๋ากดเลยกดรัวๆค่ะมีปุ่มแชร์กี่ปุ่มกดให้หมดค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวอาจจะมี
ค่ะ
big surprise อย่างที่น้ำแจ้งนะคะลูกค้าจ๋าเอ้ยเราเกริ่นไว้แค่นี้แหละ
ค่ะ โอ้ยอยากรู้จังเลย big surprise อย่างเงี้ย
เราเกริ่ นไว้แค่นี้นะคะลูกค้าจ๋าเราเกริ่นไว้แค่นี้ก่อน
ลูกค้าท่านใดที่แบบว่าอยากเหมือนแบบว่าเอ๊ะ big surprise ของน้ำที่แจ้งเป็นอะไรเนาะอันนี้ต้องรีบเป็นแฟนตัวยงนะคะได้ทุกคนแน่นอนเนาะ
อ่ะ ใช่ค่ะฝากกดติดตามนะคะลูกค้าจ๋าฝากกดติดตามได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะกลับมาที่เสื้อเชิ้ตของเราเรื่องแบรนด์ก็ค่ะของหนู Uniqlo นะคะตัวนี้แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าค่อนข้างใหม่สะอาดเลยนะคะเป็นเกรด A นะคะลูกค้าจ๋าคุ้มมากสุดคุ้มเลยต้นทุน40 บาทค่ะลูกค้าสามารถแบบว่าเอาไปขายได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่พาติมะนะคะสวัสดีนะคะคุณพี่พาติมะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะคะคุณพี่พาติมะค่ะได้เป็นแฟนตัวยงเมื่อไหร่นะคะรอลุ้น
ค่ะ
big surprise นะคะลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้านะแต่ว่าเป็นทุกท่านเลยใครก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์กดไปรัวๆค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ เป็นลูกค้าที่แบบว่าซื้อประจำก็ดีเนาะหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบดูไลฟ์สดก็ได้นะคะคือแบบว่าถ้าขึ้นแฟนตัวยงเนาะอาจจะมี
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
big surprise นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าช่วงนี้เราก็จะโปรโมชั่นรัวๆเลยนะช่วงนี้มีไอ้นี่ด้วยบ่อยเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
50% เราบ่อยมากค่ะลูกค้าจ๋าช่วงนี้นะคะเราบ่อยมาก
ใช่ค่ะเป็นเหมือนแบบว่าโปรพิเศษเนาะคืนกำไรให้กับคนดูเนาะคือแบบว่าแจกหนักจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดดาวค่ะกดเห็นโพสต์ก่อนนะคะลูกค้าจ๋าฝากด้วยนะคะลูกค้าจ๋า แนะนำค่ะสำหรับเชิ้ตของเรานะคะ แชร์ให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่พัติมาน่ารักที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะลูกค้าจ๋าเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะลูกค้าจ๋ารอ big surprise นะคะลูกค้าจ๋ารอ big surprise ไม่นานเกินรออดใจไว้อึบหนึ่งอึบหนึ่งนะคะ
พี่เขาบอกว่าพี่ลุ้นแล้วพี่ลุ้นแล้วนะคะ
<laughs> ลุ้นแล้วลุ้นแล้วรอท่านอื่นด้วย รอท่านอื่นด้วยอุ้ยลูกค้าสวยๆดูสกอตค่ะ
ใช่ค่ะ อุ้ยลายสก๊อตมีสีเรียบมีนะคะ
สกอตสวยเลย
ตารางเล็กตารางใหญ่มีมาหมดเลยนะคะ เรื่องแบรนด์ก็มีค้ามาเลยนะคะ อาจจะมีแบรนด์บ้างนะคะ
โอนาวีค่ะ
ไม่มีแบรนด์บ้างนะคะ หรือว่าเป็นแบรนด์ของบ้านเขานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าโอ้วันนี้วันหยุดของใครหลายๆท่านลูกค้าจ๋าวันหยุดไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะมาไหนนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาที่บริษัทบัคได้นะคะเข้ามาดูสินค้าก่อนนะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาดูสินค้าได้เลยนะคะเราเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นเลยค่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาได้เลยทุกวันนะคะเข้ามาลูกค้าไม่รู้จะไปไหนมาทานไอติมฟรีค่ะลูกค้าจ๋ามาทานกาแฟฟรีค่ะลูกค้าจ๋ามาทานชามาทานโอวัลตินฟรีค่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาได้เลยนะคะอยากหาช่องทางอยากหาลู่ทางในการขายเสื้อผ้าสินค้ามือสองนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาปรึกษากับเราก่อนได้บางท่านติดตามเพจมานานมาก5ปีค่ะ6ปีค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าไม่เคยสั่งเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าบริษัทมีที่ตั้งจริงไหมนะคะมีสินค้าจริงไหมนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า แนะนำยิ่งเชิ้ตตัวนี้ของเราก็สวยๆยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์อีกหนึ่งรายการนะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งไปไหนฝากด้วยนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยของเราไลฟ์วันหนึ่งก็ประมาณ2รอบนะคะ2เวลานะคะจะเป็นช่วงเช้ารอบหนึ่งก็ไม่เช้านะ
ค่ะ ประมาณ 10 โมงครึ่ง
ออกประมาณ 10 โมง11 โมงอะประมาณ10โมง11โมงนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็จะมีช่วงบ่ายแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าวันละ2รอบใครที่แบบว่าอยากเห็นรายการสินค้าอะไรบ้างสามารถเข้ามาดูเข้ามาติดตามได้นะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจเชิ้ตตัวนี้นะคะ สามารถ CF ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าโอ้กระดุมมุกลูกค้าจ๋า ปัดหัวได้ดูได้นี่เอาอยู่ใส่บะนี่อ๋อกระดุมมุก1เม็ด <laughs> มีกระดุมมุก1เม็ดเอาขึ้นมาเม็ดเดียวเนาะบะนี่เนาะ <laughs> ขึ้นมาเม็ดเดียวลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำว่าเอาไปรีดให้ขึ้นทรงได้สวยงามชัดเจนเลยค่ะลูกค้าจ๋าดูลวดลายแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะยิ่งแบบว่า ยิ่งรีดเนาะผ้าทรงของเขาก็จะเห็นชัดขึ้นเนาะผ้าก็จะดูใหม่ขึ้นเงาขึ้นอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะอ่ะอันนี้เรารีวิวให้ดูกันประมาณคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขอคนอีกละตัว2ตัวอันนี้ขออนุญาตโกยนิดนึงเนาะให้ลูกค้าดูสีสันนะคะลูกค้าจ๋าสีสันประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋ายั่วๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะมีคะมาหมดเลยลวดลายนะคะ เดี๋ยวน้ำสรุปรายการให้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ เป็นเชิ้ตชายนะคะคะแขนสั้นยาวนะคะ เป็นงาน Japan ล็อต IT ค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลราคา 8,000 บาทค่ะจำนวนตัวอยู่ที่ 180-200 ตัวนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ 40 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถ ติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ คือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ